สวัสดีค่ะ Mother's Kitchen ของเราวันนี้พบกับเมนูยำไข่ต้มค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มไข่กันก่อนค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้เป็นไข่ไก่แล้วก็ไข่เป็ดเลยค่ะ ต้มไข่จนสุกเลยนะคะ แล้วก็มาทำเครื่องยำกันค่ะ หั่นมะนาวค่ะ เตรียมไว้ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะคะ ซอยให้ละเอียดเลยค่ะ จากนั้นนะคะมาซอยพริกกันต่อค่ะ เพิ่มความแซ่บในยำของเราเลยนะคะ เครื่องยำของเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ต่อมาก็มาทำน้ำยำกันค่ะ ตามด้วยมะนาว แล้วก็เครื่องยำของเรานะคะ เทลงไปให้หมดเลย แล้วก็ปรุงรสค่ะ ด้วยน้ำปลา ผงปรุงรสหรือว่าชูรสนะคะ น้ำตาลทราย วันนี้เราจะเพิ่มความหอมด้วยน้ำตาลปี๊บด้วยนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยค่ะ ส่วนผสมเข้ากันหมดแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ ไข่ของเราก็สุกพอดีค่ะ มาปอกเปลือกไข่กัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาตกแต่งจานด้วยใบโหระพาค่ะ เพิ่มสีสันในการรับประทานให้มากขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ มาแบ่งซีกไข่กันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำน้ำยำของเราค่ะ ที่เตรียมไว้มาราดลงบนไข่ต้มของเราได้เลย น่าทานไหมคะทุกคน เมนูง่ายๆเลยค่ะ ยำไข่ต้มนะคะ เรามาชิมรสดูกันค่ะ อย่าลืมไปทำทานดูนะคะ